เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณห้องประชุมสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ชั้น สิบสี่ อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนำนายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นและภริยาและคณะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาล สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราคม ในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเชิญพระราชสารจากสมเด็จพระจักรพรรดิญี่ปุ่นซึ่งแสดงถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศและทรงขอบใจประชาชนชาวไทยที่ช่วยเหลือชาวญี่ปุ่นที่ประสบภัยพิบัติช่วงที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสตอบแสดงความชื่นชมประเทศญี่ปุ่นที่มีความก้าวหน้าในด้านเทคโนโลยีมีความเข้มแข็งและสามัคคีในการต่อสู้กับภัยพิบัติและปัญหาต่างๆทรงหวังว่าประเทศญี่ปุ่นจะใช้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการแก้ปัญหาภัยพิบัติและปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นแก่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งจะเป็นตัวอย่างที่ดีในการแก้ไขปัญหาของประเทศอื่นๆนอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังชื่นชมความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างพระราชวงศ์และประชาชนทั้งสองประเทศอันจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วให้แน่นแฟ้นมากขึ้นค่ะ
การเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนายชินโซอาเบะถือว่าเป็นครั้งที่สองในฐานะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นค่ะซึ่งคาดว่าจะมีการหารือเรื่องความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจรวมทั้งการร่วมลงทุนกับรัฐบาลไทยซึ่งโดยส่วนตัวแล้วนายชินโซก็มีความผูกพันกับประเทศไทยโดยเคยเดินทางมากับครอบครัวหลายครั้งนอกจากนี้ครอบครัวของนายชินโซก็ยังมีความผูกพันกับประเทศไทยตั้งแต่ยุคของบิดาด้วยเราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณวุฒิพันธ์เปรมาสวัสดิ์ค่ะ
นายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นปลูกต้นขนุนบริเวณด้านหน้าอนุสาวรีย์ผู้ก่อตั้งสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น ซึ่งเป็นที่หมายแรกของการเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการหลังเข้ารับตำแหน่งผู้นำญี่ปุ่นเป็นครั้งที่สอง โดยที่ผ่านมานายอาเบะถือเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนสถาบันแห่งนี้ในหลายด้าน การเดินทางมาเยือนสถาบันไทยญี่ปุ่นของนายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนอกจากจะเป็นการแสดงให้เห็นถึงภาพความร่วมมือด้านการศึกษาระหว่างรัฐบาลไทยและญี่ปุ่นแล้วยังเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างตระกูลอาเบะกับประเทศไทยซึ่งมีความสัมพันธ์อันยาวนานมาตั้งแต่รุ่นพ่อครับ ย้อนไปเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว เมื่อนายชินโซอาเบะเดินทางมาเยือนไทยเป็นครั้งแรกในฐานะสส เขาได้แวะมาเยี่ยมต้นไม้ที่นายชินทาโร่อาเบะผู้เป็นบิดาของเขาได้ปลูกไว้เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วที่สมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น ในขณะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีอุตสาหกรรม และนับเป็นจุดเริ่มต้นให้นายชินโซสานต่อปณิธานของผู้เป็นพ่อและทำให้เขาเริ่มผูกพันกับประเทศไทย
มาเยี่ยมเราหลายๆครั้งนะครับภรรยาท่านก็มามาเยี่ยมเราด้วยนะฮะแล้วก็ได้ มอบมอบเงินบ้างมอบหนังสือนะฮะให้กับห้องสมุดเรา แล้วก็ได้ มีความห่วงใยเรื่องว่าเออเด็กเราจบแล้วจะมีงานทำไหมจะทำงานที่ไหนอย่างไรต่างๆเนี่ยก็ให้คำแนะนำ แล้วก็ยังเคยพาเอ่อ เขาเรียกเป็นนักธุรกิจนะฮะอุตสาหกรรมจากญี่ปุ่นเนี่ยมาเยี่ยมสถาบันเราเพื่อจะให้รู้จักนักศึกษาของเราความสัมพันธ์กับเมืองไทยมากครับท่านก็รักเมืองไทยแล้วก็มามาบ่อยนะครับ
อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นมองว่าการเดินทางเยือนไทยของนายอาเบะถือเป็นผลดีต่อภาคอุตสาหกรรมของไทยเพราะญี่ปุ่นมีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสามของโลกและยังเป็นประเทศคู่ค้าที่สำคัญอันดับต้นๆของไทย
ญี่ปุ่นจะลงทุนเรื่องการผลิตซะเยอะนะครับแล้วก็ ในนั้นก็มีเรื่องรถยนต์และชิ้นส่วนรถยนต์นี่ก็เรียกว่าใหญ่ที่สุดเดิมนี่ก็เรื่องไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นี่ก็จะเยอะนะครับฮะทีนี้เราก็มองเห็นถึงว่าความต้องการของบุคลากรทางด้านนี้เนี่ยยังยังขาดแคลนอยู่ก็ยังยังต้องการอีกมากเลยนะครับก็ได้วางแผนไว้ที่จริงก็วางแผนไว้นานแล้วที่อยากจะเปิดเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อจะสร้างคนขึ้นมานะฮะเพื่อจะป้อนกับอุตสาหกรรมไทยนะครับ
การเดินทางเยือนประเทศไทยของนายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของญี่ปุ่นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คาดว่าจะมีการหารือในประเด็นสำคัญ เช่นการลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ในโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูง การลงทุนในโครงการป้องกันน้ำท่วม โครงการความร่วมมือด้านเทคโนโลยี ไอ ซี ที นอกจากนี้อาจมีการเจรจาประเด็นเกี่ยวกับการทบทวนหรือเจรจาเปิดตลาดเพิ่มเติมในกรอบเจเทปป้า วชิระภูพวกถ่ายภาพ วุฒิพันธ์ เปรมสวัสดิ์ ที เอ็น เอ็น โฟร์ รายงาน